สวัสดีครับอยู่ผมน้องเนมคนเดิมนะครับ EP 2 EP แรกมีคนดู 1,200 ครับ เราจะมาดูอะไรแต่งกันนะครับ อันนี้คือขอบล้อของบันไซนะครับ นี่ บันไซ รถคันนี้ต้องบอกเลยนะครับจบมาจาก Lazada แล้วก็ยางหน้า 45/90 นะครับ ขอบ 17 แล้วก็มาดูบังโคลนหน้านะครับ เป็นของเวฟ110ตัวเก่า เรามาแปลงกันนะครับ เป็นของแคปล่าคาร์บอน แล้วก็ดุมเอาไว้พ่นสีเองนะครับ กระบอกโช้คก็ไปตัดมาครับ 2 นิ้ว แล้วก็ไล่น็อตทองน็อตเลสนะครับ แล้วก็ชุดหน้า ซื้อมาตามเคยครับที่เคยบอกไป ใส่แคม8 ริ้วนะครับ อันนี้สังกัดเจ๊สั่งลุยไม่คุยเสียเวลาครับ นี่ก็รถอุดกระจกเป็นไทเทนะครับ แล้วก็น็อตทอง ล้อหลังก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ยางหลังจะใส่ใหญ่ไปหน่อย อันนี้ใส่ 50/100 นะครับ แล้วก็โช้คเป็นโช้คเดิมเอาไปใส่หัวโหลดโช้ค แล้วก็ดุมสีเขียวพ่นเองนะครับ อันนี้เบรกหลังพ่นเอง แล้วก็นี่ที่เบรกหลังนะครับ เป็นสีทองไทเทแล้วก็อันนี้ยาวๆครับ นี่ร้านพี่บาสคาร์บอนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ก๊อปปี้เบียนไทเท อันนี้ก็กล่องในเฟซนะครับ ก็ไฟหลังครับโปรเจคเตอร์ แล้วก็มาดูใต้เบาะกันนะครับ ใต้เบาะก็เลกูเลตครับ ไล่น้ำมันตัวเล็ก แล้วก็ข้างในนะครับ มีกองเลสครับ สเต็ปลูกคันนี้ก็ 53 นะครับ แล้วก็มาดูสเตอร์ครับ สเตอร์หลัง สเตอร์หน้าหลังกันนะครับ ตอนนี้ไล่ 13 28 นะครับ แล้วก็ขาตั้งไทเท อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวอย่างสุดท้ายท่อครับ ท่อเป็นของ M Speed นะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับน็อตมันหาย
แล้วไม่ทราบว่ามีแผนทำอะไรต่อครับเนี่ย
มีแผนว่าทำลูก56ครับ
โอ้56อย่างเดียวเหรอครับ ต่อไปแผนต่อไป
ไล่น้ำมันใหม่ครับ
ไล่น้ำมันใหม่
แล้วก็ จะใส่กันสะบัด ใส่อาร์มแล้วก็ใส่โช้คครับ
นี่ได้ข่าวมาว่าคุณจะไล่ PC เลยใช่ไหมเนี่ยคันนี้
ใช่ครับ
โอ้แผนเขาไกลครับไล่ PC เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยนะครับว่าจะไล่ทันหรือไม่ทัน
ฟังเสียงท่อหน่อยครับ
นี่ต่อเลย
อันนี้คือ53นะครับ เอาแบบเบาๆก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ EP 3มีแน่นอน รอติดตามกันเลยครับ บ๊ายบาย